ว่าผมเป็นมือเอาเด้มันเป็นมือโอ้มากินน้ำบอกกินน้ำมาหากัน
มาแล้วนะคะถึงพี่หลงคิดถึงน้องดาวครับ พี่หลงไม่กล้าไป รู้สึกว่าทางข้างหน้าหมามันเยอะ พี่กลัวโดนกัดครับ พี่กลับบ้าน โอ้โห ดีใจ
ครับ เอ้ย
ดูดูค่ะได้ยินเสียงพ่อ อยู่ไม่เป็นสุขแล้วค่ะ ตอนนี้
ครับ กลับบ้านบ่
รู้ว่าจะได้กลับบ้านแล้วนะคะ
เอ้ย นะครับ เสียงตอบเสียงอยู่ไหนเสียงอยู่ไหน
เย้มีเสียงมีเสียง
แม่มาดูใกล้มา
มีเสียงเราจะเข้าไปดูกันใกล้ๆนะคะ
อยู่ไหนเสียงอยู่ไหน ขอเสียงหน่อยเร็ว เฮ้ยไม่ตอบรับไปกลับพากลับบ้านเด้อ คนดื้อ
ใครไม่มีเสียงไม่พากลับบ้านนะ คุณพ่อบอก เอาไปเส้นเดียวก็ได้ตัวถ้ามันไม่ได้ใช้อ่ะ
อะไรแม่
ก็พรุ่งนี้ก็เอามาอีกไง
โอ้สู้นะ
ใช่ พรุ่งนี้เรา
แม่จะพามาอีกเหรอ
พรุ่งนี้เราจะมาทั้งสามเชือกนะคะ พี่เดือนแม่แป้ง แล้วก็หมูดาวนะคะ
ไอ เอฟ ซี ก็ไม่เบื่อแม่
ไม่รู้ละค่ะ มาแบบนี้ช้างเราก็ได้กินอาหาร มากหลาย หลากหลาย
เอฟ ซี ก็เบื่อ
ไม่เบื่อหรอกค่ะ อยู่ที่บ้านยิ่งแต่เบื่อกว่ามาป่านะ
เอา
พรุ่งนี้เราไปที่นู่นก็ได้ไงผู้นู่น ที่เราไปเล่นกับเดอะแก๊งไง
เอา ยี่ยี่อยากอยู่เอียงดอก ตายเป็นหมอลำเลยบ้านนี้
ดูดูแม่แป้งขย่งหัวได้ทั้งวัน กินก็ขย่งเนี่ยคุณคุณพรุ่งนี้ช้างจะกินไหมเนี่ย
เอา เอียง
เนี่ยลำตรงเนี้ย
แล้วก็ตัดไว้ก็ได้พรุ่งนี้เช้า เดือนผูกตรงนี้ก็ได้หรือจะไม่ต้องนี่ก็ได้เอา
อ้าวตรงนั้นก็มีไงนั่นน่ะ
เอาเอา
เราต้องใช้เครื่องตัดไหมพ่อ ให้คุณขึ้นมาตัดแต่เช้าไง
คุณลูกชายคุณงอนแล้วคุณ
งอนนะคะงอนแล้วค่ะเพราะว่าคุณพ่อจับแม่แป้งก่อน ดาว กลับบ้านไหมโอ้ย
อยากกลับบ้านแล้วไหม
ดาวกลับบ้านไหมครับ
ครับมาทั้งวันแล้วมา มานี่มา มา พ่อของขันมามา มาหมุนนะ เอาเอา เออ ไป กี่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  เดี๋ยวสู้ไปนี้บอกแม่
เอาไว้นี่ค่ะเอาไปส่วนที่ได้ใช้ก็พอ
ไป
พรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวป่ากันไม่ผูกตรงนี้ก็ไปเที่ยวป่าก็ได้
กี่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 
ให้คุณเอาเครื่องมาตัดตรงนี้ไว้ให้ลูกกินก่อนแล้วค่อย
เอา ไป
เราไปเที่ยวป่ากลับมาเสร็จเราค่อยมากินหญ้าตรงนี้ไง
ถอยถอย คุณว่าไหมแม่
ว่า
ถ้าผมปล่อยไปหาแม่ดาวทำไง
ดูดเต้า ทั้งวันค่ะคลิปไหนคลิปไหนมีแต่หมูดาวดูดเต้า เอฟ ซี เบื่อกันละมั้ง คลิปไหนคลิปไหนหมูดาวก็ดูดเต้าดูนะคะ เอาโซ่มากค่อยสิแบกไปโซ่ที่ผูกขาเขาน่ะ อ้าวเข้าเต้าบับก็รู้ทั้งรู้ว่าดูดไปมันก็ไม่มีน้ำแต่หนูจะดูด ความพอใจของหนู แม่ยังไม่ได้เก็บเสือเลย แม่ยังไม่ได้เก็บศาสตร์เลย
เดี๋ยว
คลิปไหนคลิปไหนก็ดูดเต้า
ไม่ไอโซ่ตัวนี้ไปด้วยแม่
ไม่ต้องไง
ว่า ไม่ใช่มันเอาไปยาก
มันสั้น
เอา ครับ
พรุ่งนี้ก็เอามาใหม่ ไม่นะพ่อพรุ่งนี้เราจะไม่ผูกยาวแบบนี้นะคะ
ทำไม
เราจะเจ็บขี้ช้างเข้าไปตรงกอไผ่แล้วเราก็จะเอาตรงนี้เป็นที่ผูกช้างเลย
ไม่เอาไว้มันนี่มันเป็นปุ๋ยเลย
อ้าวแล้วจะผูกช้างกินหญ้ายังไง
เป็นอย่างนี้เลยเป็นปุ๋ย
ลูกสาวคุณหุงข้าวรอยัง หุงแล้วใช่ไหม
แล้วครับ
โอ้โหเก่งมากเก่งมาก ถือโอกาสใช้เลยนะคะวันนี้มอต้นสอบนะคะพรุ่งนี้มอปลายเขาอยู่มอปลายเขาจะไปสอบพรุ่งนี้พอดีอาการก็ดีขึ้นแล้วนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ที่เป็นห่วงนะคะ อาการน้องเขาก็ดีขึ้นแผลเขาก็เริ่มหายแล้วแขนเขาก็เริ่มหายปวดแล้วนะคะ พรุ่งนี้ก็จะไปเรียนหนังสือต่อแล้วค่ะไปสอบมอปลายสอบพรุ่งนี้นะคะ วันนี้น้องฟางไปสอบน้องฟางอยู่มอต้น เราก็กินแห้วเหมือนเดิมเราบอกว่าเจ้าเจ้าเกือบถึงหัวลูกนั่นนั่นนั่น นั่นหลาคนอยากดูดนมไหลมันนะรับตาบุยเลย กินแห้วหมายความว่าจะได้ไปงานใส่บาตรที่ตัวจังหวัดนะคะ <laughs> สรุปงานยกเลิกนะคะโอ้ยเสียดายจัง
เออเดี๋ยวก็มีอะแม่
ว่าจะเอาลูกชายไปโชว์ตัวซะหน่อย นัดกับ เอฟ ซี อย่างดีนะคะ
ยังไง
เดี๋ยววันนี้ไปดูเดี๋ยวควานเขียวจะไลฟ์สดให้ดู <laughs> โอ้ย เสียดายจัง โอ้รู้สึกว่าขาที่ห้าคุณจะออกมานะคะวันนี้
เอา
คุณอิ่มจัดไงกินใบไผ่โอ้โหดูค่ะบิ๊กกระเจ้า
ไปแม่รอติดตามตอนเราเดินกลับบ้านดีกว่าแม่ไป อ่ะอิ่มแล้วมา
ได้เลยค่ะเดี๋ยวเรารอไปติดตามตอนหมูดาวเดินกลับบ้านนะคะ
มา มา
ตอนนี้หมูดาวเราก็เดินทางกลับบ้านแล้วนะคะเดินกับแม่แป้ง ดูค่ะบรรยากาศยามเย็นนะคะนี่ พี่หลงไม่มารับน้องเลยค่ะนี่ไม่รู้ไปไหน สงสัยเฝ้าพี่เดือนอยู่ที่บ้านนะคะนี่ มาแล้ว ไม่ได้เดินนะคะหมูดาววิ่งเอา เป็นช้างที่เดินเร็วมากเดินเหมือนวิ่งอะค่ะ ดูนะคะ รถนะลูกรถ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  รถเยอะบรรยากาศยามเย็นนะคะเขาก็วิ่งตัดยงตัดหญ้า เดี๋ยวยูๆมีเสียงช้างร้องดูดูหมูดาว
โอ้พลังการเตือนเอิ้นตะเวนขึ้นอย่างสวยงาม
โอ้แสงตะเวนพะนะ พระอาทิตย์ใกล้จะตกดิน โอ้ยตะเวน ฟังเอาในเด้อ เอฟ ซี ตะเวนพะนะ
โอ้ขึ้นอย่างสวยงามเลยครับ
เอารถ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  เดินเดิมด้วมด้วมด้วมไปแล้ว ดูค่ะตูดหมูดาวเดิน โอ้เดินเร็วมากเลยค่ะด้วมเดียมด้วมเดียมด้วมเดียม เดี๋ยวเรา เราไปติดตามกันที่บ้านนะคะ ใกล้ๆถึงบ้านนะคะเดี๋ยวแม่จะขับรถไปก่อนนะคะ ดูนะคะบรรยากาศ ช่วงเวลาประมาณ บ่ายสามโมงหรือบ่ายสี่โมงนะคะดู พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้วนะคะเราก็พาหมูดาว เดินกลับบ้านนะคะ หมูดาวเดินมากับแม่แป้งกับพ่อเลินนะคะส่วนแม่ก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์มาดักรอที่ข้างหน้านะคะเพื่อจะมา เก็บภาพสวยๆ ดูดูรถเขาก็ไม่ยอมกลัวนะนักเลงซ่านี่ โอ้ย เกินคำบรรยายจริงๆค่ะลูกชาย เอฟ ซี นี่ ช้างงาก็ไม่กลัวถ้าช้างตัวไหนเดินนิ่งๆมาหาหมูดาวนะคะ หมูดาวจะไม่กลัวดูเหมือนพ่อใหญ่ทองคำดูเหมือนพ่อหนุ่มเสกแบบนี้ค่ะเพราะว่า พวกพ่อๆเขาจะนิ่งไงหมูดาวจะไม่กลัวถ้าเกิดว่าเป็นช้างเด็กที่ดื้อๆซนๆนะหมูดาวจะกลัว ช้างตัวไหนที่ดื้อๆซนๆหมูดาวจะกลัว หมูดาวจะไม่ชอบเข้าไปใกล้หรือว่าไปเล่นด้วย หมูดาวจะกลัว เดินด้มเดียมด้มเดียมนี่นะคะบรรยากาศยามเย็นของเราเย้ สดชื่นมากค่ะ ว่าพายุจะเข้านะคะวันนี้วันที่ห้าก็ยังไม่มีนะคะวี่แววฝนจะตกก็ดีไปอีกขั้นหนึ่งนะคะเพราะว่าช่วงนี้พี่น้องชาวนาเรากำลังเริ่มเก็บเกี่ยวข้าวกันนะคะ คนที่ยังไม่เกี่ยวก็กลัวน้ำท่วมข้าวคนที่เก็บเกี่ยวมาก็ตากไม่ได้นะคะเดี๋ยวก็งอกขึ้นมาเป็น งอกขึ้นมาเป็นไอ เขาเรียกอะไรอะ เป็นต้นข้าวขึ้นมาอีกก็ข้าวก็เสียนะคะกินไม่ได้อีกมีกลิ่นมีอะไรอีกนะคะโอ้ทำนานี่ยากลำบากเหลือเกิน ดูนะคะบรรยากาศยามโพเพของเรา โอ้โหสวยงามมากเลย ใกล้ถึงบ้านเราแล้วนะคะตอนนี้ เดินร่วมเดียมร่วมเดียมร่วมเดียม เหนื่อยไหมครับ
ฮะ
เหนื่อยไหมครับ
มันก็ไม่เหนื่อยเท่าคนถือกล้องหรอก
<laughs> คนถือกล้องเหนื่อยมากเลยตอนนี้ อ่ามาแต่ปลายา
ฮะ ขี่รถเล่นขี่รถเล่นไปยัง
<laughs> คนถือกล้องรู้สึกว่าจะเหนื่อยมากนะคะตอนนี้ปวดแขนไปหมดแล้ว เดี๋ยวเราเราไปติดตามกันที่บ้านค่ะ ตอนนี้หมูดาวใกล้ถึงหน้าบ้านเราแล้วนะคะ ตอนนี้น้องดาวเราก็ถึงทางแยก ใกล้ถึงบ้านตัวเองแล้วนะคะ เดินร่วมเดียมร่วมเดียมมาแล้วนะคะ มาแล้วนะคะช่วงบรรยากาศยามค่ำนะคะก็จะมีช้าง ผูกริมสระน้ำนะคะนี่ค่ะบรรยากาศ ยามเย็นนะคะ มาดู อ้าว นี่เราก็มาถึงหน้าบ้านเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เย้นี่นะคะบ้านเราอยู่ตรงนี้เย้พี่เดือนเราอยู่ตรงนู้น
หลงมารับแล้วแม่
พี่หลงก็มารับน้องแล้วค่ะดู ได้ยินเสียงน้องมามาแล้วค่ะ
เออมารับเลย
โอ้โห เราก็จะพาหมูดาวกับแม่แป้งอาบน้ำกันก่อน
แม่เดินมาตูดเลยแม่
โอ้ยคิดถึงครับคิดถึงพี่หลงคิดถึงน้องดาวครับ พี่หลงไม่กล้าไป รู้สึกว่าทางข้างหน้าหมามันเยอะพี่กลัวโดนกัดครับพี่กลับบ้านโอ้โห ดีใจใหญ่เลยค่ะดู น้องกลับบ้านมาถึงบ้านดีใจใหญ่เลย ทำไมไม่อาบน้ำก่อนล่ะ หลงชวนชวนเพื่อนมาบ้านอีกแล้วบ่ เอ๊ะ ไม่ใช่พาเพื่อนไปขโมยกินอะไรอีกแล้วบ่นี่ฮะ อาบอาบน้ำดีกว่าไหมอาบน้ำตรงนี้ อ๋อกลัวแม่แป้งกินอ้อยอ่ะ น้องดาวดูดเต้าอยู่ครับ ผูกแม่แป้งก่อนสิ คุณก็มาผูกแม่แป้งก่อน แล้วค่อยเอาดาวไปผูก ก็ในที่สุดนะคะหมูดาวกับแม่แป้งเราก็มาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่คอยติดตามที่คอยลุ้นคอยเชียร์นะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจของพวกเรานะคะ ขอบคุณนะคะที่เป็นกำลังใจให้พวกเรา
คุณชุดชุดชุดเลย
ขอบคุณค่ะ คุณพ่อสุดท้ายนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ